สวัสดีครับกับท่านผู้ชมทุกทุกท่าน เราห่างหายเป็นนานแล้วโอ้โหห่างหายกันไปนานขนาดพูดไม่ชัดเลยเหรอเนี่ย ก็ผมไม่ได้เล่นมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ก็เลยจำไม่ค่อยได้แล้ว ผมต้องทำอะไรวะ <laughs> ไม่ใช่ที่ลืมจริง ลืมจริงลืมจังมากเลย ขอเช็คดูก่อน เราอาจจะรับ quest มันต้องมี quest ไปส่งของสักที่แหละไม่มี เป็นไปได้ไง อ๋อผมน่าจะต้องมาที่มาม่าแลบ ใช่ใช่ โอเคเราเห็นอย่างนั้นแล้วก็ชัดเจนฮะไป ไม่รู้เหมือนกันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้เหมือนกันว่าเราทำอะไรไปแล้วด้วย <laughs> ก็บอกที่สุด
Pleasant journey.
เนี่ยผมได้มาเมื่อกี้เท่าไหร่วะสามหมื่นหรือสามพันไลค์ไม่รู้ ไม่ได้เล่นไปนานขนาดนั้นจริงๆอะ สามพันไลค์อ่าน้อยว่ะ ช่างมันเถอะ เพราะผมก็แค่สร้างถนนเนาะไม่ทำเชี่ยอะไรมาก เอ่อ แลบของมาม่า เราตรงมา ฮะ ทำไมผมรู้สึกว่าถ้าเรามาตรงนี้แล้วมันจะ เลี้ยวเข้าไม่ได้กันนะ ทำไมมันมีความรู้สึกว่าผมต้องข้ามบันไดที่เขาสร้างขึ้นมา ไม่เป็นไรเราไปก่อน
Restrictions lifted.
มันเกลียดจังเลยเนี่ยไอ้พวกที่มัน วาง เนี่ยวางไอ้ที่เร่งความเร็วเนี่ย ผมอยากจะขับช้าๆดูว่ากูต้องไปตรงไหน เอ้ยผมว่าตรงนั้นน่าจะเป็นรูฮะ
Someone's happy.
น่าจะเข้าไปได้เนาะ Connection level ฮะคืออะไรอะ <laughs> คืออะไรอะกูไม่ได้เล่นนาน เดี๋ยวเดี๋ยวผมจำได้ว่าผมมีแว่นทำไมไม่ใส่แว่น แซมอ๋อ อ๋อ เพิ่งรู้นะ <laughs> โอ้ย อ๋อถ้าใส่แว่นคือไม่ผูกผมอ๋องั้นเราผูกผมดีกว่า ดูเป็นระเบียบ กูมาปุ๊บฝนตกปั๊บ เฮ้ยมึงเอารถเข้ามาได้ไงวะ อะผมโง่เองใช่ไหมเนี่ยที่เราทิ้งรถข้างนอกเนี่ย โอเคมันเดินเอง คืออะไร อย่านานครับอย่านาน อย่าแหลกเลยครับอย่าแหลก พี ซี อย่าแหลกครับ โมบายโมบายกำเด็ก และไฟก็ดับ คือแล้วก็มี บี ที คืออะไรวะอืม ผีเด็กเหรอ มือเด็ก เดินเข้าไปหาผีเด็ก
Don't worry, Sam. She doesn't bite.
ไม่ต้องห่วงแซม เธอไม่กัดหรอก
Glad you made it.
ดีใจที่มาถึงนะเฮ้ยเชี่ยทำไมเท่จังเลยอะ ตรงไหล่มันอะ ของเราเป็นรูปมือของคนอื่นเป็นอะไรก็ไม่รู้ ปากอมชมพู episode ห้ามามา ต้มยำมงกุ้ง
She's hungry.
จะหิว แดกกูไหมเนี่ย อะไรเนี่ย เชี่ยเหมือนจะพังแล้วด้วยที่ไหลมันดูดิไฟไม่เต็มฮะ มันเป็นรอยอะไรสักอย่าง ไม่โดนยิงก็เลือด อ่า ให้คนไทยบินได้อีกแล้วเกมนี้
There, she's down.
เอาละสงบลงแล้ว
Even though she can't drink it, my body keeps making it.
อืมต่อให้เธอ กินนมไม่ได้แต่ร่างชาย
Going through the motions
ของฉันก็
really helps with the soreness, though.
สร้างนมขึ้นมาเรื่อยๆก็เลยปวด
What is she?
อะไรสักอย่างไม่รู้เธอคืออะไรลูกสาวฉันเองผมฟังไม่ทันเมื่อกี้
She's my daughter. I'm her mama.
ฉันก็เป็นแม่
It's okay. She's only connected to me,
ไม่ต้องห่วง เธอเชื่อมต่อกับฉัน อยู่
not like the other B Ts.
อืมไม่เหมือนกับ บี ที ตัวอื่น
You can see it, right? You're hooked up.
เห็นใช่ไหมล่ะ ใส่สะดือ ใส่ได้เหมือนมีบอลลูนส่วนตัว ลูกโป่ง
Now you know why I can't leave.
อันนี้ก็รู้แล้วทำไมฉันออกไปไม่ได้เออมันก็พาไปสิเป็นลูกโป่งน่ะ เชี่ยนะผมมาที่นี่กูต้อง เห็นแบบ บี ที ตลอดเลยแหละ
So about the supercell.
เกี่ยวกับ Supercell อะไร อะไรคือ Supercell ผมพลาดอะไรไปหรือ เปล่า
Do you think the grown-ups could talk for a minute?
นี่ปล่อยผู้ใหญ่คุยกันหน่อยได้ไหมอ่า
Thank you.
ขับใจ
Look at this.
ดูนี่
This was the chiral density when the supercell occurred.
นี่คือความหนาแน่นของ Chiral Density ตอนที่เกิด supercell
But almost immediately after, it dropped to normal levels. In other words, the storm vanished in less than a second.
แต่อีกแป๊บเดียว จริงๆอยู่ๆ
That's impossible.
ความหนาแน่นของ Chiral Density ก็ ตกลง
Okay, let's pull the data from your cufflinks and take a look then.
พายุก็หายไปเป็นไปไม่ได้ งั้นขอดูข้อมูลจากในข้อข้อมือของเธอเลย นี่คันหลังวะ
Well, that's all pretty crazy,
อืม
but at least you're not.
ฟังดู บ้าๆนะ อย่างน้อยนายก็ไม่บ้านะ
Timestamps in the logs support your story. Best guess I can muster is you were
ข้อมูลข้างใน นี้ สนับสนุนเรื่องที่นายพูดดีนะ
trapped between two different space-times.
อ
Two different space-times.
ื ม ถ้าอธิบายที่ดีสุดก็คือพวกเธอถูก
H Q is doing a deeper analysis.
กักตัวอยู่ใน
All they've got to work with is the frequency spectrum, but with a little effort, they should be able to figure out where you were sent.
ห้วงเวลาหนึ่ง ศูนย์บัญชาการของเราถ้าเกิดว่าพยายามหน่อยก็น่า จะ
Another chiral spike.
รู้นะว่าเธอถูกส่งไปที่ไหนกัน ความหนาแน่นของไคโรพุ่งขึ้นอีกแล้ว
She's been crying more at night.
ทุกๆคืนเธอเริ่ม ร้องไห้หนักกว่าเดิม
Chiral density increases in regions connected to the chiral network, but the numbers are way,
ความหนาแน่นของไคโร เพิ่มสูงขึ้น
way higher than I predicted.
ในแถบที่
That's bad, right?
Yeah,
เชื่อมต่อกับ network
more connections means more chiralium. Early on, Bridges did acknowledge this as a potential problem, so
มีการเชื่อมต่อมีไค โรเรียลเพิ่มขึ้น ตอนแรกบริ จิตก็ไม่สนใจ
I installed special limiters in the Cupids to keep the chiral levels in check.
หรอกว่ามันมีปัญหาอะไรหรือ เปล่า แต่ฉันก็ติด ตั้งข้อมูล
Looks like the limiter in yours is faulty, though.
โปรแกรมใน Cupid ให้ดูว่าไคโรมันพุ่งสูงขึ้นแค่ไหน
The supercell and the temporal phenomenon that you experienced may be related to all this.
บางทีไอ้ supercell ไอ้ พายุนั่น
Are you saying if I keep extending the network, we might be in for more temporal phenomena?
หรือว่าไอ้ที่เธอถูก ส่งไปก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ถ้าจะบอกว่าถ้าเกิดว่าฉันเชื่อมต่อ network
Maybe.
จะเกิดปัญหานี้ขึ้นเพิ่มกว่าเดิมเหรอก็อาจจะ
Or worse,
อาจจะแย่กว่านั้น
could cause another Death Stranding.
หน้าใส ไร้สิว เราทำให้เกิด
No, but you got a solution.
Death Stranding ไหมแล้วเธอมีทางแก้ไหม
Of course I've got a solution.
แน่นอนฉันมีทางแก้
Right over here, in fact.
อยู่ตรงนี้นะ คิวปิดอันใหม่ อืม
We just need to integrate a limiter into this new Cupid I threw together.
อืม
Thought I'd make you one since you said you were coming.
เราก็ต้อง ใส่เครื่องเหมือนกับอะไรอะอุปกรณ์กัก ไม่คิวปิดมันทำเหมือนกับทำงานมากเกินไปในอันนี้อะไรอย่างนั้นฮะ แม่ไคโรมันพุ่ง ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันวิทยาศาสตร์มันเป็นแบบไหน ไม่เข้าใจ
Great. Crisis averted.
ยู เอส บี ลอยได้อะ
No, crisis not averted.
เอาเห รอ หลีก เลี่ยงไขนะเนี่ยไม่ยัง
We need to rewrite the software to work with the new hardware.
หลีกเลี่ยงไม่ได้ เราจะต้องเขียนซอฟต์แวร์
We'll get to it.
Yeah, um...
ใหม่เพื่อทำงานกับไอ้ ยู เอส บี นี้ ได้จะทำได้ไหมเอ
no can do.
อไม่ได้
I designed the hardware, but the software was written by someone else.
จะสร้าง ฮาร์ดแวร์ขึ้นมาแต่ว่าซอฟต์แวร์นะต้องมีคนอื่น เขียน ขึ้น
Well, where can we find them?
Her.
แล้วเราจะไปหาเขาได้ที่ไหน
The name's Lockne. She was a member of Bridges One.
เขาชื่อ ว่าล็อกเนอร์ เธอ เป็น
You'll have to head to Mountain One City.
คนของบริ จิต ครั้งหนึ่งมาแล้วแต่ต้องไปที่
All right, I gotta take a Cupid there anyway.
มาสเตอร์ ซิตี้ ยังไงฉันก็ต้องเอาคิวปิดไปนั่นอยู่แล้ว
Oh, good.
ก็ดี
That's great.
เยี่ยมเลย
Oh,
เนี่ย วิทยาศาสตร์มันเป็นอะไรคนไทยบินได้
here we go again.
คิวปิด ลอยได้
I don't know what's gotten into her lately.
เด็กลูกโป่งไม่รู้เหมือนกัน
She's so scared of that.
ว่าเธอเป็นอะไรช่วงนี้ดูเหมือนว่าเธอกลัว What the fuck
Maybe the other side wants her back.
กูดูแล้วไม่ใช่เด็ก แล้วนะ บางทีอีกฝั่งหนึ่งอยากพาเธอกลับไป What the fuck
Or maybe
ผีแม่ดึงผีลูก
she wants to go back.
บางทีเธอก็อยากกลับไปก็ได้ก็ปล่อยไปสิ
We can't keep on like this.
เราทำอย่างนี้ ตลอดไม่ ได้
That much I know.
ฉันรู้ดี
You want to tell me what happened?
อยากบอกไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
She was due. I was in the hospital waiting for her C-section.
อืม C-section คืออะไรวะ รอคลอดมั้งฮะ
Then the terrorists hit us.
แล้วผู้ก่อการร้ายก็จู่โจมเรา She was due ก็คือได้เวลาคลอดอะน้ำเดิน <laughs> C-section ไม่รู้แผนก C แผนกอะไรวะ ผมไม่รู้ว่าต้องไปดูศัพท์ในโรงพยาบาลของอเมริกาว่า มันคืออะไร จะเรียกว่าศัพท์ก็ไม่ได้นะมันต้องเรียกว่าเป็นแผนก ยัดเข้ flashback กันอย่างนี้เลยเหรอ เหรอ
Is anyone there?
มีใครไหม
I was pinned under the rubble.
ฉันถูกเศษซาก ตึก
Nothing to do but
กดทับอยู่
wait and wait.
ไม่มีอะไรให้ทำนอกจากรอความช่วยเหลือวันแล้วเรา
Felt like forever.
รู้สึกเหมือนกับ
But
มันจะ ไม่จบไม่สิ้นเลย
no one came.
แต่ก็ไม่มี ใครมา
At least I had air
อย่างน้อยก็มีอากาศ หายใจ
and water.
นี่ก็มีน้ำกินไม่แก่หรอ นั่นสิ อ่ะจะบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ time for สินะ ฟันดำจัง
Someone help me, please!
ใครมาช่วยยืนหน่อยได้ไหม
I don't know how many days went by.
ไม่รู้เหมือนกันว่าผ่านมากี่วัน
The water ran dry and
น้ำก็หมดลง
the cold set in.
อากาศก็เริ่มหนาว เงาสวยดีนะฮะ The fuck
I gave birth there in the rubble.
เออฉันคลอดภายใต้ซากปรักหักพังนี้ อืม
But instead of bringing life into the world,
แต่แทนที่จะ นำพาชีวิตมาสู่โลกนี้ฉันพาความตายมาแทน
I brought death.
อ่ะเอออันนี้ฝนเหมือนจะตกแล้วมึงไม่ใช่ time for เหรอ
Right. When the time fall stopped,
ตอนที่ time for หยุดลง
my baby started to cry.
ลูกของฉันก็หยุดร้อง
Cry, cry,
เธอร้องแล้วร้องเล่าสรุปมึงมึงไม่แก่หรอวะ
cry. Her life
ชีวิตของเธอ
was the price I had to pay to survive.
เป็นสิ่งที่ฉันต้องแลก เปลี่ยนเพื่อให้ฉันเอาตัวรอด
She saved
เธอช่วยฉันไว้ เฮ้ยฉันได้ยินเสียงร้องเฮ้ยทางนี้ แล้วพาพวกนั้นออกมาแล้วแล้วแล้ว เอ้ยไม่นอนแล้วเพื่อนไม่นอน โอ้โห เศษดินตกไปตรงหน้าแล้วก็หายไป หน้าแม่ง
And we've been together ever since.
เนียนสัตว์ หลังจากนั้น ก็อยู่ด้วยกันมาตลอด
But she's a B T.
แต่ว่าเธอเป็น บี ที
The ties that bind her to this place bind me too.
อื
You could say
มอะไรที่ ผูกเธออยู่ที่นี่ก็ผูกฉันอยู่ที่นี่เหมือนกัน
I've never really been discharged.
จะบอกว่า
And you're okay with that?
ฉันไม่เคยออกมาจากโรงพยาบาลนั้นเลยก็ได้
You know she's gone. You want to live your life in the shadow of the dead?
ก็ เธออยากจะใช้ชีวิต
Come on.
อยู่แบบกับความตายอะไรอย่างนี้เหรอ
You, of all people?
<laughs> แมวนายนายนี่นะเป็นคนบอกฉัน
You chose the dead over the living. Why else would you be here?
นายเลือกคนตายมากกว่าคนเป็นอีก ไม่งั้นนายก็ไม่มีอยู่ที่นี่หรอก
I just remembered, Deadman told me repatriates have special blood.
โอ้ไม่เข้าใจอยู่ดีมันพูด เรื่องอะไรกัน อ่ะ
Mind if I take a sample?
ได้แมนบอกฉันว่าเรื่องเธอมีอะไรสำคัญ ก็ดูหน่อยนะ
Yeah, sure.
อืม
Suck me dry.
ได้ ดูดไปเลย
You already bleed me in my sleep.
เอาเลือด ไปเลย ตอนที่นอนก็ดูดไปหมดมากพอแล้ว
Bit cold, ain't you?
เอาไปเลย
Just a second. There.
โอ้โหมึง บริจาคเลือดกันง่ายเนาะ
All done.
เอาละเสร็จแล้ว
Want to run a test?
อ๋ออ๋อเลือดอืมมามาเธอ
Oh, I, I...
เธอไม่รักษาแผลให้ฉันเหรอ
I'm sorry, Sam. Um, would you mind leaving us alone for a while?
โทษทีนะแซม ปล่อยเราไว้ตามลำพังได้ไหม
Yeah. I gotta get to work.
ได้ จะต้องไปทำงานเหมือนกัน
Sam?
เอ้าบอก ปล่อยแล้วมึงเรียกมันมา
Hey, forget what I said about chiral spikes.
นี่ลืมเรื่องที่ฉันพูดเกี่ยว
Reconnecting the world comes first.
กับ chiral network ที่มันพุ่งขึ้น การเชื่อมต่อโลกมาก่อน
Maybe we're making things worse.
บางทีเราทำให้เรื่องมันร้ายกว่าเดิมแต่บางทีก็อาจจะไม่ใช่อย่างนั้น
Maybe not. It's the only plan we've got.
แต่ว่า มันเป็นอย่างเดียวที่เราทำได้
Good luck, Sam.
โชคดีแซม อ่ะขี้เกียจเล่นต่อแล้วปิดตรงนี้แม่งแล้วไม่ใช่ แล้วไม่ได้แล้ว
Sam, the delivery terminal outside still works.
แซม terminal อยู่ข้างนอกเนี่ย
Go ahead and get it connected.
ยังทำงานได้อยู่
I'll give you further instructions from there.
อือฮึ แต่ตรงนั้นเดี๋ยวฉันบอกเองว่าต้องทำอะไรต่อ
Sam, your next objective is to bring Mountain Knot City into the network.
เป้าหมายของนายต่อไป ต้องพา Mountain Knot City เข้ามา ใน network ของเรา
This route will take you to a way station and on to a distro center north of the city. From there, it gets tricky.
อ่า ฮะ
You'll have to take a detour to get around the mountains.
อ่าฮะนายต้องเดิน ข้ามภูเขา
Still want me using this Cupid on the way?
ไป อยากให้ฉัน ใช้คิวปิดไหม
Software's not been rewritten yet.
ต่อให้ ซอฟต์แวร์ยังไม่ถูกเขียนใหม่
It's fine.
ไม่เป็นไรหรอก
If you link up Mountain Knot City after your Cupid is fixed,
อืมถ้านายไป ถึง Mountain Knot City หลัง
the update should filter through the network, stabilizing the connection.
จาก อ่า อ่า
It's just one more reason to get there ASAP.
มันก็จะอัปเดต ให้เองเลย ไม่จำเป็นต้องมาเชื่อมต่อใหม่อีกครั้งเพราะฉะนั้นนายก็นั่นแหละ
But for now, make do with the Cupid you've got.
คิวปิดที่มีอยู่ก็ใช้ได้ ก็คือมันเป็นแค่ในเรื่องเฉยๆ ไม่จำเป็นมีอะไร
Any word from Amelie?
None.
แล้วได้ข่าวอะไรจากเอมิ ลี่ไหม
We'll just have to hope she's all right and keep going.
เราก็ได้แค่หวังว่า เธอจะปลอดภัยอยู่
It's what she would want.
เธอต้องการอย่างนี้อยู่แล้วล่ะ
Anyway, check in at Lake Knot City's Southern Distro Center before you hit the road.
ยังไงก็ไป ที่
And good luck out there.
อ่า Southern Knot City กันนะ
By the way, Sam,
จะว่าไปแล้วนะแซม
I've added a zipline schematic to your P C C.
ฉัน ให้อ่า
Figured it would come in handy.
พี ซี ซีของนายสร้าง
All you need to set one up is two anchors.
zipline ได้ <laughs> โอ้ย
Why bother carrying cargo across a river or up a steep hill when you can just send it through the air?
คือต้อง สร้างสองอัน ทำไมจะต้องขนของข้าม แม่น้ำหรือว่าเขา หนักๆได้
Am I right?
ถ้าเกิด ว่านายสามารถ
If you want a little hands-on experience, you can use the anchors outside my lab.
ส่งของทางอากาศ ได้ใช่ไหมล่ะ
Have yourself some fun.
ถ้าเกิดอยากลองทดสอบแล้วก็ ใช้ที่อยู่ข้างนอกที่ สร้างกันนะ
The good news is, Fragile's available and willing to lend you a hand.
ข่าวดีก็คือแฟรจายเนี่ย
If you want Fragile to send you, you'll need to head to a private room.
พร้อมที่จะช่วยเหลือนาย ตลอด
South Knot City looks closest from what I can see. It'll be a lot quicker than walking, that's for sure.
แฟรจา ยจะรออยู่ที่ห้อง private room
But you can't take any cargo with you, so there's that.
แต่ว่าส่งของไปไม่ได้
It's up to you. Just remember the option's there if you need it.
ก็ขึ้นอยู่กับนายนะ ก็จำไว้แล้วกันว่ามีตัวเลือกอยู่ ไม่ฮะ ผมมีรถ ทำไมผมต้องส่งไปกับแฟรจาย ไหนวะ zipline วิรถคันนี้สีเขียว ไหน zipline อ่ะ ไหน zipline กูอะ หลอกกูหรือเปล่าอ้ออยู่นู่นใช่ไหม โอ้โหแม่งอย่างไกล คืออยากจะบอกว่าผมผมพอจะรู้ว่า zipline มันเป็นยังไง เพราะผมก็เคยดูคนอื่นเล่นมานิดๆหน่อยๆเหมือนกัน ดูฝรั่งเล่นนะฮะ แต่ใน zipline อ่ะอยากลองอ่ะ เห็นแต่ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว ทำไมผมวิ่งไม่ได้ น่าอยู่ที่น้ำเลยมั้งเชี่ยฝนตกแค่นี้น้ำมันพุ่งสูงสูงเนาะ นี่ไง zipline ขอดูหน่อยฮะทำอะไรได้ กด ตีเหลี่ยม แล้วก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ อ๋อ ใช้นี่เพื่อเลือกอันนี้ไปไหนอะรถกูอยู่ไหน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรถกูอยู่ไหน ถ้านี้ผมจะมาตรงนี้แล้วรถกูอยู่ไหน อ่า เอ่อน่าจะเป็นคันนี้มั้ง แต่รถเราไม่มีของครับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ ถ้าจะให้ผมมาตรงนี้เหรอ กับตรงนี้งั้นเหรอ ตรงนี้มีเหล็กนะเราไปเอาเหล็กดีกว่า แล้วก็กดวงกลมสินะ เยี่ยมฮะ รวดเร็วทันใจกว่ารถอีก พระพาเถอะ แล้วผมลงยังไงกดกากบาท อ่าโอเค ชัดเจนฮะ อย่างดี zipline นี้รู้สึกจะเป็นของที่ แจ่มมากๆเลยมั้ง แล้วผมไปไหนได้อีกไหมตรงนั้นมีเหล็กอีกร้อยหนึ่ง เราเก็บไปก่อน เออเออผมต้องดูว่ะ zipline มัน อืมดูไม่รู้เรื่องอีกผมไม่เอา พี ซี ซี มาอยากรู้มันใช้เลเวลหนึ่งสร้างได้ไหมเพราะว่าผมแม่งเลเวลหนึ่งโคตรเยอะเลย Special Alloy ผมมีเยอะเยอะแบบเยอะจัดๆเพราะฉะนั้นเราไม่สน มีที่นี่ที่เดียวไป ก็แม่งดีอะ ถ้าแม่งบูทได้นะดีกว่านี้อีก แม่งคือมันดีจริงๆอะ
What?
แจ่มฮะแจ่มฮะ
Yeah, this is nice.
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนว่า เอ่อ อ่ะเออเอออืม เออเกม เกิดอะไรขึ้น ไม่เข้าใจ เออ ฮะ เป็นที่เกมหรือว่ามันเป็นที่ คอมพิวเตอร์เครื่องนี้กันเนาะ ไม่รู้สิ น่าจะเป็นที่คอมเมื่อกี้ Google Chrome กูหรือเปล่าวะ นั่นสิ เมื่อกี้อยู่ๆ ก็ค้างไปเฉยแต่ผมได้ยินเสียงอยู่เพราะฉะนั้น พี ซี น่าจะไม่เป็นไร
Let's roll.
อืมช่างมันเถอะ เอาเป็นว่ามันจะให้เราไปที่ Salt North City เพื่อ เพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่ไม่ได้ใส่ใจด้วย เชื่อกูอยากสร้างถนนมากเลยกูไม่รู้ว่ากูต้องไปตรงไหน เอ่อผมใช้เหล็กอีกนิดหน่อยไม่เป็นไรเรามีเหล็กพอดีฮะใส่ใส่ไปเถอะ ใส่ใส่ให้มันเต็มเต็มไป แต่ไคโดคริสตัลผมไม่มีเนี่ยสิ เอาตรงๆนะกูก็ใส่ให้เยอะนะทำไมยังไม่เต็มอีกวะ <laughs> เบื่อมากเลยพุ่งๆทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยกูจะพุ่งกูกดเองได้
Verifying I D. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges.
ถ้าแม่งอยากเอาออกให้หมดไม่อยากให้ไลฟ์พวกนี้
Decontaminating suit.
เบื่อ
All clear.
เนี่ยถ้าผมมาอย่างเงี้ย
Welcome,
ผมมาปุ๊บกูพุ่งกูกูเบรกไม่ทัน ไม่ชอบอะรู้สึกมันเป็นพวกที่ กวนใจเรามากกว่าจะช่วยเราอีก
Beginning scan. Have a pleasant journey.
ออกไป เลย มึงไปไกลๆเลย